ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน หลวงตาจะมาเล่านิทานชาดก อักกิตติชาดก ว่าด้วยทานบารมีของอักกิตติดาบส โยม คำว่าทานหรือการให้นั้น เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่ทุกศาสนา เป็นประตูบานแรกที่เปิดไปสู่การทำความดีอื่นๆทั้งปวง เพราะการให้นั้นคือการกระทำที่สวนกระแสกับกิเลสโดยตรง กิเลสสอนให้เราเอา แต่ธรรมะสอนให้เราให้ กิเลสสอนให้เรายึดมั่นถือมั่น แต่ธรรมะสอนให้เราสละออก การให้นั้นมีอานิสงส์มากมายนับไม่ถ้วน ทำให้ผู้ให้เป็นที่รัก เป็นผู้มีเสน่ห์ มีบริวารมาก และย่อมส่งผลให้เป็นผู้มั่งคั่งในอนาคต แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น เป้าหมายของการให้ทานนั้น ลึกซึ้งยิ่งกว่าผลตอบแทนใดๆในทางโลก เป้าหมายที่แท้จริงของการให้ คือการขัดเกลาจิตใจของตนเองให้พ้นจากความโลภ ความเห็นแก่ตัว และความตระหนี่ถี่เหนียวซึ่งเป็นสนิมร้ายที่กัดกร่อนใจของเราให้หยาบกระด้างและมืดบอด การให้ทุกครั้ง คือการรบชนะกิเลสในใจของเราทุกครั้ง พระโพธิสัตว์เจ้า เมื่อครั้งที่ยังบำเพ็ญบารมีเพื่อการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนั้น ท่านได้ทรงบำเพ็ญทานบารมี คือการให้ในระดับที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไป ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้โดยไม่เลือกผู้รับ และให้ได้แม้กระทั่งสิ่งที่รักที่สุด แม้กระทั่งชีวิตของตนเอง เอาล่ะ โยมคงจะเกิดคำถามเกิดขึ้นในใจว่า ขีดจำกัดของการให้นั้น อยู่ที่ตรงไหน คนเราจะสามารถให้ได้มากที่สุดเพียงใด เรื่องราวของอักกิตติดาบสนี้ จะเป็นคำตอบที่ทำให้เราต้องทึ่งในมหาทานบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้า ย้อนไปในอดีตการอันไกลโพ้น ณ กรุงพาราณสี แคว้นกาสี พระโพธิสัตว์ได้เสด็จอุบัติในตระกูลพราหมณ์มหาศาล มีนามว่าอักกิตติบัณฑิต ท่านมีน้องสาวร่วมบิดามารดาเดียวกันอีกหนึ่งคน ทั้งสองพี่น้องเจริญวัยขึ้นมาท่ามกลางกองเงินกองทอง และทรัพย์สมบัติมหาศาล แต่ถึงกระนั้น อักกิตติบัณฑิตกลับมองเห็นว่าทรัพย์สมบัติเหล่านี้เป็นเพียงของนอกกาย เป็นภาระที่ต้องคอยดูแลรักษา และเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน จึงเล็งเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ที่ความสงบทางใจ และการสละออกซึ่งกิเลส เมื่อบิดามารดาได้ล่วงลับไปแล้ว อกิตติบัณฑิตผู้เป็นพี่ชายจึงได้ทำการสละมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ ท่านได้เปิดโรงทานถึงหกแห่งทั่วพระนคร บริจาคทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่คนยากจนและผู้ที่ต้องการ จนกระทั่งทรัพย์สินเงินทองที่เคยมีอยู่มากมายนั้นสิ้นสุดลงไป จากนั้นท่านและน้องสาวจึงได้ตัดสินใจสละเพศคารวาส ออกบวชเป็นดาบสและดาบสินี สร้างอาสมอยู่ในป่าอันสงบ เพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริงจากการบำเพ็ญเพียรภาวนา แต่ถึงแม้ท่านจะปลีกวิเวกมาอยู่ในป่าแล้ว กิตติศัพท์ในเรื่องของการเป็นผู้มีใจยินดีในการให้ของท่าน ก็ยังคงขจรกระจายไปไกล ผู้คนจากทั่วสารทิศที่ทราบข่าว ต่างก็เดินทางมาเพื่อขอรับไทยธรรมจากท่านอย่างไม่ขาดสาย อกิตติดาบสก็ไม่ได้มีความเบื่อหน่าย หรือรำคาญใจเลยแม้แต่น้อย ท่านมีความสุข มีปิติใจทุกครั้งที่ได้ให้ ไม่ว่าใครจะมาขออะไร ท่านก็เต็มใจสละให้ทั้งสิ้น แรกเริ่มนั้นท่านยังพอมีอาหาร และของใช้ที่เก็บตุนไว้บ้าง แต่ไม่นานก็หมดไป ท่านจึงต้องออกไปหาผลไม้และหัวมันในป่า มาเพื่อบริโภคและเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มาขอ การให้ของท่านดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง จนกระทั่ง สิ่งของทุกอย่างในอาสมได้ถูกบริจาคไปจนสิ้นหมด เหลือเพียงเครื่องนุ่งห่มที่ทำจากเปลือกไม้ที่ท่านและน้องสาวสวมใส่อยู่เท่านั้น แต่ถึงกระนั้น ก็ยังมีคนเดินทางมาเพื่อขออีก อกิตติดาบสไม่มีสิ่งใดจะให้แล้ว ท่านจึงสละผ้าเปลือกไม้ท่อนบนของตนให้ไป เหลือเพียงท่อนล่างปกปิดกลางกายไว้ ในที่สุดเพื่อที่จะได้บำเพ็ญเพียรอย่างสงบ และเพื่อที่จะไม่เป็นทุกข์ใจเมื่อไม่มีสิ่งใดจะให้แก่ผู้ที่มาขออีกต่อไป ท่านจึงตัดสินใจพาน้องสาวเดินทางลึกเข้าไปในป่าใหญ่ ไปยังเกาะกลางแม่น้ำคงคาที่ปราศจากผู้คน แล้วดำรงชีพอยู่ด้วยการฉันใบไม้และยอดไม้ที่หล่นลงมาจากต้นเท่านั้น โดยเฉพาะใบไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า บันทุใบแสดง ซึ่งมีรสฝาดเฟื่อน ท่านนำใบไม้นั้นมาต้มกับน้ำฉันเป็นอาหารประทังชีวิตในแต่ละวัน คุณธรรมแห่งทานบารมีและการบำเพ็ญตบะของอกิตติดาบสนี้ ช่างทรงพลังยิ่งนัก จนกระทั่งความร้อนแห่งคุณธรรมนี้ ได้แผ่ไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำให้ภพพิมานของท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์แสดงอาการร้อนและแข็งกระด้างขึ้นมา ท้าวสักกะทรงรำพึงว่า เกิดเหตุอันใดขึ้นหนอ ภพพิมานของเราจึงบังเกิดความผิดปกติเช่นนี้ หรือว่าจะมีผู้ทรงคุณธรรมยิ่งใหญ่ท่านใดกำลังลำบากอยู่บนโลกมนุษย์ เมื่อทรงใช้ทิพยเนตรสอดส่องดูก็เห็นอกิติดาบสกำลังบำเพ็ญทุกขกิริยาอันยิ่งยวด จึงมีพระประสงค์ที่จะทดสอบในมหาทานบารมีของอกิติดาบส ท้าวสักกะจึงทรงแปลงกายเป็นพราหมณ์ชราผู้มีร่างกายผายผอม หลังค่อม ผมขาวโพลน ถือไม้เท้าเดินโซซัดโซเซมาปรากฏกายเบื้องหน้าอาสมของอกิติดาบส ในขณะที่กำลังจะฉันใบไม้ต้มอันเป็นอาหารมื้อเดียวของวันพอดี พราหมณ์แปลงได้กล่าวด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้งว่า ข้าแต่ท่านดาบสผู้เจริญ อาตมาเดินทางมาไกล เหนื่อยล้าและหิวโหยยิ่งนัก ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ขอท่านจงเมตตาแบ่งปันอาหารแม้เพียงเล็กน้อยให้แก่อาตมาเพื่อประทังชีวิตด้วยเถิด อกิติดาบสไม่ได้มีความลังเลแม้แต่น้อย ท่านได้เทใบไม้ต้มครึ่งหนึ่งจากภาชนะของตน ลงในภาชนะของพราหมณ์อย่างนอบน้อมพร้อมกับกล่าวว่า เชิญท่านรับไปเถิดพราหมณ์ ขอทานในครั้งนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้บรรลุพระโพธิญาณในอนาคตกาลด้วยเถิด หลังจากที่พราหมณ์ได้รับอาหารไปแล้ว ท้าวสักกะก็ทรงกลับคืนร่างเดิม ปรากฏเป็นทวยเทพผู้มีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทั้งป่า แล้วตรัสถามอกิติดาบสว่า ข้าแต่อกิติบัณฑิต ท่านบำเพ็ญทุกขกิริยา และให้มหาทานอันยิ่งใหญ่นี้ ท่านปรารถนาสิ่งใดเป็นการตอบแทน ท่านปรารถนาความเป็นพระราชาในโลกมนุษย์ หรือปรารถนาจะมาเกิดเป็นท้าวสักกะอย่างเราในสวรรค์นี้ใช่ไหม อกิติดาบสได้ยินดังนั้นจึงได้ตอบกลับไปด้วยวาจาอันหนักแน่นและชัดเจนว่า ดูก่อนท้าวสักกะ สมบัติของพระราชาในโลกมนุษย์ก็ดี ความเป็นทิพย์ในสวรรค์ก็ดี ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ไม่สิ้นสุด สิ่งที่เราปรารถนานั้น สูงส่งยิ่งกว่าสมบัติใดๆในโลกและเทวโลกนั่นคือ เราปรารถนาจะเข้าถึงสภาวะที่ไม่ต้องกลับมาเกิด ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ และไม่ต้องตายอีกต่อไป เราปรารถนาพระนิพพานอันเป็นแดนเกษมจากโยคะโดยแท้จริง ท้าวสักกะ ได้ฟังคำตอบอันเปี่ยมด้วยปัญญาเช่นนั้น ก็บังเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง จึงได้ประทานพรแก่อักกิตติดาบส โดยเขากลับขอพรเพียงข้อเดียวว่า ขออย่าให้ยาจก หรือผู้ขอคนใด สามารถเดินทางมาพบอาสมของข้าพเจ้าได้อีกเลย เพื่อที่ท่านจะได้บำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลใจเรื่องการให้ทานอีกต่อไป
ข้อคิดข้อธรรมที่ได้ ข้อที่หนึ่ง เป้าหมายสูงสุดของทานคือการกำจัดกิเลส มิใช่การแสวงหาสมบัติ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากชาดกเรื่องนี้ คือการปรับทัศนคติเกี่ยวกับการให้ทานของเราให้ถูกต้อง อักกิตติดาบสไม่ได้ให้ทานเพื่อหวังรวยในชาติหน้า ไม่ได้ให้เพื่อหวังไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ แต่เพื่อทำลายความตระหนี่และความยึดมั่นถือมั่นในใจของตนเอง การให้ของท่านจึงเป็นไปเพื่อการสละออกอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นหนทางตรงไปสู่พระนิพพาน ข้อที่สอง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากความสันโดษไม่ใช่การครอบครอง ในโลกที่สอนให้เราวิ่งไล่ตามวัตถุ สอนให้เราบริโภคอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่อักกิตติดาบสกลับแสดงให้เห็นว่า ความสุขที่สงบเย็นและประณีตนั้นเกิดขึ้นได้จากการไม่มี การมีความต้องการน้อย และการยินดีในสิ่งที่เรามีอยู่ การดำรงชีพด้วยใบไม้ต้มของท่าน คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพขั้นสูงสุด คืออิสรภาพจากพันธนาการของวัตถุ ข้อที่สาม ปีติในทานคือเครื่องวัดความก้าวหน้าทางจิตใจ หัวใจของพระโพธิสัตว์นั้นเบิกบานทุกครั้งที่ได้ให้ ท่านไม่เคยรู้สึกเสียดาย แต่กลับรู้สึกยินดีที่ได้สละออกไป เราสามารถใช้หลักการนี้มาสำรวจจิตใจของเราได้ว่า เวลาที่เราให้ทานหรือทำบุญ เรามีความรู้สึกปีติยินดีอย่างแท้จริงหรือไม่ หรือยังมีความเสียดายแฝงอยู่ หากเราสามารถพัฒนาใจจนกระทั่งเกิดปีติได้ทุกครั้งที่ให้ นั่นแสดงว่าเรากำลังเดินตามรอยบาทของพระโพธิสัตว์อยู่ ข้อที่สี่ ปัญญาเป็นเครื่องกำกับทาน โดยทานที่ปราศจากปัญญาย่อมอาจนำไปสู่ความเดือดร้อนได้ แต่ทานของพระโพธิสัตว์นั้นประกอบด้วยปัญญาเสมอ ท่านรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมีเป้าหมายเพื่ออะไร คำตอบที่ท่านตอบท้าวสักกะคือเครื่องยืนยันว่าทานบารมีของท่านนั้นมีปัญญาเป็นเครื่องนำทางไปสู่การพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ดังนั้นขอให้เราทั้งหลายจงน้อมนำเอาปฏิปทาของอักกิตติดาบสมาเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต เริ่มต้นจากการให้ในสิ่งที่เราพอจะให้ได้ ด้วยจิตใจที่เบิกบานและปราศจากความเสียดาย ค่อยๆฝึกฝนการสละออกซึ่งความยึดมั่นถือมั่นทั้งในวัตถุสิ่งของและในตัวตนของเรา และที่สำคัญที่สุด คือการตั้งเป้าหมายของการทำความดีทั้งปวงไว้ที่การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อความพ้นทุกข์เป็นที่สุด สุดท้ายนี้หลวงตาขอให้โยมทั้งหลายเป็นผู้มีจิตใจที่อ่อนโยนเปี่ยมด้วยเมตตายินดีในการให้และการสละออก และขอให้จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในทางโลกและในทางธรรม เจริญพร